กว่าจะเป็นกำไลหลวงพ่อเอียด วัดไผ่ล้อม งานเลี่ยมขึ้นมือชิ้นนี้ ทรงคุณค่าทั้งงานเลี่ยมฝีมือที่ผ่านการสร้างสรรค์และใช้ระยะเวลาในการทำกว่า หนึ่ง สัปดาห์ ตั้งแต่ที่ซอได้ทำการออกแบบงานเลี่ยมกำไลชิ้นนี้ขึ้นมานะคะ ซอได้ทำการเฟ้นหาช่างที่มีคุณสมบัติ และมีความตั้งใจที่อยากจะลองผลงานชิ้นใหม่ๆ ดีไซน์ใหม่ๆกับซอค่ะ โดยโจทย์ของซอเนี่ยนะคะ ก็คือต้องการให้มีเนื้อทองคำอยู่บนตัวเรือนเยอะที่สุด ให้เป็นในเหมือนงานเลี่ยม ที่ว่าจับขอบกำไลนั้นก็ถือว่ายากประมาณนึงนะคะ แต่สิ่งที่ challenge ความสามารถของช่างนั่นก็คือการขมวดลวดทองให้ได้ตามอักขระของตัวกำไลในทุกๆตัวค่ะ ซึ่งปัจจัยของการเลี่ยมกำไลนั้นนะคะ มีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการดึงลวดนะคะ การเลือกไซส์ให้ได้ขนาดพอดีกับอักขระที่มีอยู่เดิมจากวัดนะคะ และต้องทำพิมพ์ของตัวอักขระที่เป็นกำไลนะคะ ลงไปในแม่พิมพ์ ร่างแบบแล้วขมวดทีละตัวทีละอักษร แล้วเทียบกับต้นแบบให้ได้ตามแบบเป๊ะๆถือว่าเป็นอะไรที่ใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ โดยโจทย์นี้นะคะ คือซอพยายามลองทำอยู่หลายครั้งนะคะ ก็ช่างหลายคนอาจจะทำไม่ผ่านนะคะ และมีช่างท่านนี้แหละค่ะที่สามารถ challenge ความรู้สึกของซอให้แตกออกมาได้สวยงามมากๆ ซึ่งลูกค้าจะเห็นว่าขั้นตอนในการทำในแต่ละจุด ในแต่ละอักษร ในแต่ละอักขระตัวเรือนของกำไลนะคะ จะใช้ระยะเวลาในการทำแต่ละจุดที่ยากมากค่ะ จากที่ลูกค้าเห็นนะคะ ในการเติมอักขระที่จะให้เชื่อมโยงกันนะคะ เป็นคำเดียวกันแล้วให้ smooth ที่สุดเนี่ย ต้องค่อยๆใช้ระยะเวลาเนื่องจากตัวกำไลเนี่ย เขาไม่สามารถเป่าไฟในจุดจุดหนึ่งได้ ในระยะเวลานานๆ ต้องควบคุมอุณหภูมิของตัวไฟ เพื่อที่จะไม่แรงมากจนเกินไป เพื่อที่จะไม่ให้ทองที่เราเป่าเนี่ยละลายหายไปกับตัวกำไล และอีกอย่างก็คือจะไม่ทำให้กำไลเกิดความเสียหาย เนื่องจากอุณหภูมิที่ต้องเป่าในแต่ละอักขระเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการเป่าแต่ละจุดแต่ละจุดค่อนข้างนานค่ะ นี่เลยเป็นที่มาของกำไลวงนี้ที่ซอบอกเลยว่า challenge ฝีมือช่างของซอมากๆค่ะ คือถ้าเกิดความเสียหายเนี่ยก็คือจะต้องเสียไปเลยทั้งกำไลชิ้นนี้นะคะ เท่ากับกำไลวงนี้นะคะ คือกำไลต้นแบบสำหรับงานเลี่ยมดีไซน์นี้ ซอคาดว่าน่าจะเป็นวงแรกของประเทศไทยที่มีการเลี่ยมทับอักขระยันของกำไลลงไปในแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ฝีมือช่าง ที่มีความชำนาญเฉพาะด้านในการเป่าเป่าไฟโดยการควบคุมอุณหภูมินะคะแล้วก็ใส่บนตัวเรือนของอักขระค่ะที่ลูกค้าเห็นขั้นตอนนี้นะคะจะต้องมีการ ก่อนที่เราจะเลี่ยมทองลงไปในตัวอักขระจะต้องมีการไล่ไฟไปที่ตัวกำไลให้อุณหภูมิของตัวกำไลเนี่ยให้ถึงเท่ากันก่อนนะคะก่อนที่เราจะทำการปะลวดทองลงไปนะคะไม่งั้นมันก็จะไม่ติดซึ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างเยอะมากนะคะไม่ใช่ว่าเป่าครั้งเดียวเราจะทำให้เสร็จไปแบบครั้งเดียวได้เลยเราต้องมีการคุมอุณหภูมิแล้วก็ต้องเว้นพักไว้บ้างไม่งั้นอุณหภูมิร้อนจนเกินไปกำไลอาจจะหักได้ด้วยนะคะทุกครั้งที่เวลามีออเดอร์งานเลี่ยมกำไลขึ้นมาเนี่ยนะคะสำหรับงานเลี่ยมกำไลในทุกๆชิ้นงานนะคะของลูกค้าที่ส่งมาให้ซอได้ทำการออกแบบงานเลี่ยมให้กับลูกค้าเนี่ยไม่ว่ากำไลจะมาสภาพแบบไหนนะคะบางคนมาสภาพแบบหักเลยนะก็สามารถที่จะเชื่อมเป่าไฟให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ค่ะหรือกำไลของใครนะคะที่บิดเบี้ยวมาอยากจะให้คงสภาพมีความโค้งเหมือนเดิมก็สามารถจะ modify นะคะให้กำไลมาเป็นรูปทรงรูปลักษณ์เหมือนเดิมก็ได้เหมือนกันค่ะอันนี้ก็คือขั้นตอนนะคะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่างานเลี่ยมกำไลเนี่ย ตั้งแต่เลิกแรกมาเลยเนี่ย จะต้องมีการยืดกำไลให้เป็นแบบเส้นเดียวกันแบบนี้ก่อนถึงจะจับขอบทองได้นะคะขนาดซอยืนถ่ายโฟกัสอยู่แค่จุดๆเดียวนะคะกว่าจะได้อักขระหนึ่งนะคะค่อยๆไปค่อยๆไปเนี่ยใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานเนื่องจาก condition ในเรื่องของไฟ ลวดลายแล้วก็การดัดโค้งของอักขระต่างๆนะคะใช้เวลานานมากกำไลชิ้นนี้คือพูดได้เลยว่า challenge ช่างนอกจาก challenge ช่างแล้วเสียเวลาช่างไปเกือบอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะอาทิตย์นี้คือการปะติดการขึ้นโครงการแกะลายและการชุบตัวเรือนนะคะกว่าจะจบจบ job หนึ่งนี่คือสำหรับชิ้นนี้คือ masterpiece ต้องยอมใจช่างท่านนี้ของซอมากๆค่ะและสำหรับดีไซน์หรือว่าลวดลายอื่นๆที่ลูกค้าออกแบบนะคะเราสามารถที่จะดัดแปลงไลฟ์สไตล์ในการทำอาจจะไม่ได้แกะลายอาจจะเป็นแบบเรียบๆอาจจะเป็นแบบประดับเพชรเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันซึ่งในแต่ละดีไซน์จะต้องใช้เทคนิคที่แตกต่างกันอย่างถ้าเป็นงานเลี่ยมแบบพวกฝังเพชรหรืองานลงยาอะไรมาแบบนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะใช้ไฟเป่าได้เลยเพชรก็จะดียาก็จะหายต้องเป็นเทคนิคอื่นในงานเลี่ยมที่ไม่ได้ใช้ไฟเป่านะคะใน detail มากมายของงานเลี่ยมทุกๆชิ้นเนี่ยก็จะมีการวิเคราะห์แล้วก็การแยกแยะหรือว่าการสร้างสรรค์งานที่ออกมาให้ได้สวยงามตามแบบที่ลูกค้าเห็นในคลิปนี้ค่ะห้างทองรักสิริคลองหลวงตั้งอยู่ที่ปทุมธานีหน้าตลาดสดอัยยาลาหลังตลาดไทยคลองสองให้บริการทั้งงานเลี่ยมแบบครบวงจรด้านวัตถุมงคลทุกชนิดและยังให้บริการงานซ่อมวัตถุมงคลทุกประเภทเพื่อคุณภาพที่ดีและงานสร้างสรรค์ที่ซอตั้งใจพัฒนาตัวเองและทีมงานของเราให้ได้ออกมาสวยงามเป็น masterpiece ที่ดีที่สุดด้วยงานเลี่ยมทองคำแท้เปอร์เซ็นต์สูงที่ได้มาตรฐานร้านทองสนใจสั่งทำกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ TikTok หาซอได้เลยนะคะที่ปทุมธานีห้างทองรักสิริคลองหลวงยินดีให้บริการทุกท่านด้วยใจค่ะ